คุยกัน
มันเมื่อกี้ไม่ได้คุยกัน
อ่ะเป็นไงบ้างความรู้สึกความดีใจกับหนังเรื่องแรกในที่สุดมันก็ออกมาแล้ว
ครับ
ครับก็ดีใจมากๆครับเคยใฝ่ฝันว่าเราจะมีแบบหน้าตัวเองแบบแสดงอยู่ในจอใหญ่อันนี้ก็แบบจอภาพยนตร์แบบครั้งแรกก็เป็นภาพยนตร์แบบครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนด้วยก็รู้สึกดีใจและรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับผมก่อนหน้านี้ที่จะได้เล่นก็รู้สึกกดดันมากๆอย่างที่บอกคิวหนึ่งแบบโอ้โหต้องแบบทำการบ้านหนักมากเพราะว่าภาพยนตร์กับซีรีส์ละครแบบ
เออ ครับ
ใช้ศาสตร์ที่แบบรู้สึกแตกต่างกันมากมีความ real อย่างที่หนูบอกจริงๆที่แบบ real จริงๆนะครับผมแต่ก็ทำเต็มที่แหละ
อืมแล้วนิวได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยเรา
ใช่ครับ ก็จริง ๆ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า สักวันหนึ่งจะได้เล่น เอ่อ หนัง สักวันหนึ่งหน้าตัวเองจะ ไป อยู่ในโรงภาพยนตร์ด้วยครับ
เออ
ไม่เคยคิดเลย ซึ่งวันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วครับแล้วก็กำลังจะออนในอีกไม่
เออ
กำลังจะออนในอีก หนึ่ง เดือนแล้วด้วยครับ ก็ ตอนแรกที่ เห็นบทก็รู้สึกว่า โอ้โฮ มันมีส่วนที่ยาก ยากเหมือนกันครับ แล้วก็ท้าทายมาก ๆ เลย ซึ่งเป็นแนวโรแมนติก แล้วก็มีสยองขวัญด้วย ซึ่งเป็นแนวที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยครับ และบวกกับการที่เป็นภาพยนตร์ด้วย ซึ่งก็ใช้ศาสตร์การแสดงที่ไม่เหมือนกับการเล่นซีรีส์ด้วยครับ ก็ต้องทำการบ้านเยอะเลย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งเวิร์กช็อป หรือว่าการปรับตัวตั้งแต่แบบในกองคิวแรก ๆ อย่างเงี้ยครับ ก็จะยังไม่ค่อยชินเท่าไรแต่ว่าพอออกไปเรื่อย
เออ
ๆ สัก ประมาณ เอ่อ สอง สาม สี่ ห้า คิว ก็เริ่มชินขึ้นครับ แล้วก็รู้สึกว่าก็ทำเต็มที่แล้วแหละครับ
ระหว่างถ่ายท
เราเป็นคนกลัวเรื่องสยองขวัญอยู่แล้วด้วย พอมาเล่นแบบนี้ยังไง
ใช่ใช่
จริง ๆ ก็ แล้วแต่ <chuckles> แล้วแต่อารมณ์ครับว่าจะกลัว หรือจะกลัวหรือเปล่า แต่จริง ๆ ก็ ก็กลัวเหมือนกัน อย่างเวลาแบบ แอบกลัวผีเหมือนกันครับซึ่ง
กลัวผี
ก็ถือโอกาสขุดความกลัวของตัวเองนั่นแหละครับออกมา ออกมาใช้ด้วยเหมือนกันในการแสดง
แล้วรอดไหม กับความเผชิญหน้ากับความกลัว
ก็
เฮียเฮียเฮียหัวเราะเฮียหัวเราะ
ำดูเหมือนพี่ซีอยากเล่าพี่ซีว่าเออน้องเป็นยังไงบ้างพอเข้าฉากที่แบบกลางคืนแล้วต้องมีผี
จริงๆน้องไม่ได้กลัวเลยเอาจริงและด้วยความรู้สึกตัวเองก็
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้แบบเข้าซีนกับ พี่ทัพทิมครับผม
อ๋อ
แต่แบบว่าดูแบบหลังมอบ้างครับผมแต่ด้วยความรู้สึก หนูไม่น่าจะกลัวขนาดนั้นนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันการการถ่ายทำแต่ถามว่าบรรยากาศโดยรอบก็
แต่จริง ๆ
น่ากลัวอยู่ครับ
เออ
อืม บรรยากาศน่ากลัวครับ แต่ว่าคนใน
บรรยากาศ
ในกองคนเยอะครับ อาจจะไม่ได้กลัวขนาดนั้น
อ๋อ
เพราะว่าหน้าเซตก็มีพี่ ๆ ยืนอยู่กันหลายคนเหมือนกัน
แต่พอตัด
จริงๆต้องมีแก้เขาเรียกต้องมีเคล็ดลับอะไรไหมที่แบบเออต้องไหว้ก่อนเล่นหรือว่ายังไงมาสำหรับนุนิว
อ๋อ มี มีครับ
เออ
ใช่ อย่างตอน เอ่อ มันจะมี อย่างในตัวอย่างสั้น ๆ จะเห็นว่า สิ เอ่อ มีตกน้ำด้วยซึ่งโลเคชันนั้นก็ถ่ายในป่าครับ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ใช่ ก็มีการจุด จุดธูปไหว้เหมือนกันครับผมก็ไปไหว้เหมือนกัน
อืม
ขอใช้สถานที่ครับ
อืม
แล้วระหว่างถ่ายทำมันมีปัญหาอะไรมาทั้งคู่ที่ฉากไหนที่มันมันยากๆหรือว่ามันต้องทำการบ้านหนัก
อืม
ส่วนใหญ่ ของผมเป็นฉากแบบว่าดำน้ำลงไปครับผมเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
อืม
เราไม่ได้มีประสบการณ์แบบเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่ได้เก่งครับผมแล้วก็ต้องลืมตาในน้ำเนี่ยครับผมก็
อืม เออ
สนุกดีฮะท้าทายดีได้ทำอะไรใหม่ๆ
นิวนิวล่ะ
อืม ของผมก็จะเป็นซีนเอ่อถ้าถ้าเป็นการ อุปถ้าเป็นอุปสรรคในการถ่ายทำก็จะเอ่อบางคิวอย่างเงี้ยครับอย่างคิวที่ถ่ายในป่ามีฝนตกด้วยก็ทำให้ต้องหยุด หยุดการถ่ายทำไปสักพักหนึ่งครับแล้วถึงจะมาถ่ายต่อซึ่งก็แอบเสียเวลาเหมือนกันครับใช่แต่ว่าถ้าเป็นความยากหรือความท้าทายในการแสดงก็
อืม อ่า
จริงๆถ้าเป็นซีนในน้ำชอบครับชอบเพราะว่าชอบเล่นน้ำอยู่แล้ว
ชอบเล่นน้ำ
เออ
ชอบเล่นน้ำเพราะรู้สึกว่า
เออ
พอมีพอเห็นว่ามีซีนในน้ำปุ๊บอาดีใจแล้ววันนี้ได้เล่นน้ำสนุกแน่เลยแต่จริงๆมันไม่ง่าย
<laughs>
แต่
มันไม่
เลยครับ
มันเป็นบ่อ
ง่ายเลย
ในน้ำ
จริงๆเลยนะ
มันเป็นบ่อจริงๆใช่ไหม
ใช่อใช่ครับก็
ต้องเหมือนต้องเรียนการหายใจครับผมเวลาน้ำลึกมันต้องแบบมี
เออเออเออ
อืม
แรงดันหรือว่าการหายใจเข้าออกที่มันมีภาษาของแบบทางการของนักดำน้ำ
อืม
ใช่ครับมีพี่มีพี่ๆมาสอนด้วยแล้วก็แบบ
ก็มี safety ที่ดี
ใช่ครับแต่พี่ๆเขา
มีครับมี
safety อยู่ข้างๆอยู่รอบๆตลอดเลยปลอดภัยแน่นอนครับ
อืม เออ
อืมไอ้หนึ่งฉากของเราที่จะต้องเป็นมีมแน่นอน
เป็นมีมไปแล้วแหละพี่ว่า
ตาเหลือก
คือน่าจะน่าจะเป็นไปแล้วครับตอนนี้
<laughs> ตาเหลือก ตาเหลือกไปเลย
<laughs> ตาเหลือกไปแล้วครับ
เออ
ก็ ซีนนั้นเป็นเอ่อซีนที่ ตอนตอนแรกที่เห็นบทก็คิดว่าน่าจะเล่นยากพอสมควรแล้วก็เพราะไม่เคยเล่นแบบนี้ด้วยครับพอได้เล่นจริงก็ก็ยากเหมือนกันครับใช่แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
เออ
ทำเต็มที่แล้วครับก็จะเห็นว่า เป็นแบบตาเหลือกขึ้นไปโดนเอ่อโดนผี
โดนไปสิง
พูดได้ไหมนะพูดได้แหละครับ <chuckles> พูดไปแล้ว
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วลูกพูดไปแล้ว
พูดไปแล้วด้วย <laughs> โดนผีสิง
หนูถ้าไม่โดนผีสิงแล้วเป็น
เออเป็นมันไม่ปกติ
แต่
ไม่ต้องโดนผีสิง
แต่แต่อันนั้นอะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
นะอ่า
จริงๆมีมีอะไรที่แบบให้เซอร์ไพรส์ทุกคนอีกเยอะเลยครับซีนนั้นก็เมื่อกี้เฮียก็แซวไปแล้วด้วยว่าหนูต้องเป็นมีมแน่ๆเลย
ตอนในเรื่อง
เออ
เออ
จริงๆแอบเห็นมานิดนึงครับผม
เออ
ใช่
เออ
เห็นมา
อะไรอย่างฉากเข้าพระเข้านางแบบสไตล์หนังพีเรียดมันจะเป็นแบบไหน
มีพายลงพายเรือ
ด้วยความพีเรียดด้วยความโรแมนติก
เออโรแมนติกยังไง
โอ้ยเรือเรือครั้งแรกที่นั่งน่ากลัวมากครับเพราะว่ามัน มีพี่ๆ
<laughs>
safety เพราะว่าเรือมันแบบ
โครงเกรง
โคลงเคลงแล้วมันแบบเรือมันบางแล้วต้องนั่งแบบเกรง
เออ เออ
โอ้โหถ้าเราแบบตกไปก็คือแบบเวลาไม่ทันแน่นอนนั่งเกรงอย่างเงี้ยแล้วก็พายเรือ
เออ
ใช่ครับแต่ก็ไม่ตก <laughs> อาจจะกลัวๆตกนิดนึงครับเพราะว่าไม่ค่อยได้นั่งเรือแบบนั้นด้วย
ไม่ตกครับไม่ตก อืม
ใช่ครับ
มุดมุดมุดความโรแมนติกความแบบความสวยของฉาก love scene love อะไรอย่างเงี้ย จะมีให้เห็นไหม
โอ้ยมีมีให้เห็นทั้งเรื่องเลยครับผมเนอกเนื่องจากแบบสถานที่ที่เราถ่ายทำด้วยบึงที่ถ่ายทำด้วยแล้วก็บ้านสิริกรกันนะครับแบบสวยมากครับผมแล้วก็ในอารมณ์แบบแสงเทียนด้วยหรือว่าในป่าด้วยครับผม
เออ เออ
จริงๆผมชอบ ซีนดำน้ำมาก
เหรอ
ใช่สวยมาก
นิวนิวชอบไหม
ชอบครับ
เออชอบอะไรจ๊ะ
เข้าไปสี่
ชอบสิเหรอ
ชอบกิน
ชอบเล่นน้ำครับ
ไม่นะ
<laughs>
ชอบเล่นน้ำ
อยาก spoil มาก
ชอบ
เออ
หนูหนูไม่
เล่นน้ำ
นี่คือ
ทำอะไรเลยอ่ะ
คือกลัวกลัว spoil ใช่ไหม
เดี๋ยว spoil ครับ
เอ อกลัว spoil หลุดอ่ะบอกแฟนๆหน่อย
เออ แต่ดำน้ำเล่น
ทุกอย่างมันใกล้จะได้ชมกันแล้วอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเนาะอืม
ครับก็เดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนก็จะได้ชมภาพยนตร์นี้พร้อมกันแล้วครับก็จะมีที่ดูพร้อมกับทุกคนด้วยเป็นจำนวนสามรอบครับแล้วก็จะมีวันที่
เออ
ยี่สิบ กรกฎาคมที่ฉายเป็นวันแรกนะครับก็อยากให้ทุกคนมาซื้อ
ค่ะ
Advance Ticket กันเยอะๆนะครับเพราะว่าเอ่ออยากจะ ดูเป็น อยากจะดูพร้อมกับทุกคนเป็นครั้งแรกเงี้ยครับจริงๆเหมาโรงก็ได้เพราะว่าเรามีกู๊ดเล็กๆน้อยๆให้ด้วยครับมีอะไรให้สะสมด้วย
ใช่มีอะไรสะสมด้วยจริงๆต้องขอบคุณแฟนคลับซีนิวทุกคนมากที่แบบว่ามีสามรอบก็เต็มไปที่เรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวซีนิวก็จะไปดูทั้งสามรอบเลยครับผม ก็รับรองว่า จริงๆอยากจะเห็น react ทุกคนว่าจะเป็นยังไงใช่ก็ฝากด้วยครับผมในวันเราดูพร้อมกัน
สิบห้า
ห้าสิบห้าใช่ไหมสิบห้า
ครับ ใช่
ครับผมก็เดี๋ยวเจอกันวันที่สิบห้าแล้วก็เพลง โอ เอส ที เพราะมาก
เออ
ยิ่งฟังยิ่งเพราะ
ขายค่ะขายเลยค่ะ
เร็วๆนี้ไหมคะ
ขายเลยค่ะ
ครับเร็วๆนี้แน่นอนครับใช่อัดเพลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเพลงก็คือ
เออ เออ
ฟังกับเฮียครั้งแรกแล้วก็บอกอุ๊ยทำไมเพราะจังเลยทุกคนน่าจะชอบเหมือนกันครับเมื่อกี้ก็มี spoil ไปบนเวทีนิดหน่อยแล้วครับจริงๆ
เออ
อยากจะร้องให้ทุกคนฟังทั้งเพลงเลยแต่ว่า
ได้เลยอ่ะ
เออ
มันยังไม่ได้ครับ
มันยังร้องไม่ได้
ยังร้องไม่ได้ครับเดี๋ยวจะโดนตี
เออ ยังไม่ปล่อยนะ
ยังไม่ได้ครับยัง spoil ไม่ได้แต่ว่าใกล้แล้วครับอีกอีกไม่นานจริงๆไม่นานจริงๆครับแป๊บเดียวก็ปล่อยแล้วครับ
อ่า ก็คือเย็นนี้
เย็นนี้หกโมง
ยังไม่ใช่
ก็คือ
<laughs> จะเร็วไป
<laughs>
teaser ห้าโมงแล้วก็เพลงหก
หน่อยครับ
ใช
โมงเลย
่
เร็วไปหน่อยครับ <laughs> ใช่ครับทุกคนต้องรอฟังครับเพลง
เออก็รอเนาะ โอเค
ครับผมก็เดี๋ยวห้าโมงเย็นวันนี้นะครับผมก็จะปล่อย
โอเคครับ
เทเลอร์
trailer ตัวเต็มในทางดูมันดินะครับผมก็ฝากทุกคนดูด้วยนะครับผมที่อาจจะเห็นแบบแสงสีเสียงไม่ชัดนะครับผมก็สามารถมาดูกันอีกรอบนะครับผมแล้วก็มาปั่นเทรนกันได้นะครับ
ใช่ครับถ้าเออถ้าเมื่อกี้เฮียพูดทางไปแล้ว
ดูมันดิ
ทาง YouTube Mandee Channel ครับ
เออ
จะเป็นแบบ โฟร์ เค เลยให้ดูแบบชัดๆเลยครับไปดูกันอีกรอบหนึ่งได้นะครับ
โอ้ ปั่นเนาะปั่นเนาะ
ดูกันหลายๆรอบได้
ใช่ใช
โอเค
่
ชอบโลโก้มากครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะในที่สุดเราในยุคเป็นศิลปิน
ใช่ครับ
อุ้ย
ของค่าย
ใช้คำ
พี่ซีด้วยพี่ซีก็เป็นศิลปินเหมือน
ใช้ศิลปินว่าทางหนูด้วย
ทุกคนไงสามคนครับก็เมื่อวานทางเอ่อค่ายค่ายของพวกเราครับดูมันดิก็เปิด
กัน สามคน
เป็น
ดี เอ็ม ดี Music
ใช่ครับเปิดเป็นค่ายเพลงเรียบร้อยแล้วครับเป็น ดี เอ็ม ดี Music เมื่อวานก็เปิดตัวไปทั้งหมดสามคนครับก็มีผมนุนิวแล้วก็มีเฮียครับใช่แล้วก็มีพี่ทอมมี่อีกคนนึงครับใช่ก็ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าเหมือนแบบ ที่ผ่านมาเพลงของผมทั้งหมดก็ยังเป็นเพลง โอ เอส ที เป็นประกอบซีรีส์หมดเลยครับแต่ว่าตอนนี้กำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็น
ศิลปินเต็มตัว
ศิลปินแล้วใช่ครับก็ อีกไม่นานอ๋อเดือนหน้าบอกทุกคนไปแล้วนะครับว่าเดือนหน้าจะปล่อยซิงเกิลแรกครับจริงๆมันอีกไม่นานเลยอีกแค่ประมาณครึ่งเดือนกว่า
ก่อนดับแสง
พี่ซีล่ะคะเป็นยังไงคะในฐานะศิลปินแล้วเราเป็นศิลปินนะ
ฮะ ยังไม่อยากแบบ เราผมเป็นศิลปินแล้วฮะ
ใช่
ยังยังพี่ยัง
ใช่เราเป็นศิลปินแล้ว
จริงจริงๆก็เป็นศิลปินแบบ ฝึกหัดแล้วกัน
อืม
ฝึกหัดครับผมก็ยังต้องฝึกพัฒนาอีกเยอะแต่ตอนนี้ก็กำลังคุยกับพี่ออฟหรือว่าคุยหาแนวเพลงที่ตัวเองแบบชอบว่าจะออกมาสไตล์ไหนครับผมใช่
พี่
จะได้แบบเห็นร้องคู่กันด้วยไหมคะ
อุ้ย ให้หนูได้ไปเฉิดฉายด้วย
อยู่กับเฮียก็เฉิด
หนูนิวหนูนิวต้อง
เฉิดคืออะไรเฉิดอะไร
เฉิดเฉิดฉายไง
เชิด
เปิดถ่ายด้วยกัน
เฉิดฉายก็เฉิดฉายด้วยกันมาตั้งนาน
หนูนิวต้อง train train เฮียในฐานะรุ่นน้องศิลปินไหมคะ
แล้ว ไม่รู้จะ train ยังไงครับ
เออ
จริง
จริงๆผมก็ไม่ได้
จริงๆแบบคันปากมากอยากจะ spoil
เออ มันมีมันมีอะไรเห
เพลงหนู
เพลงหนูเหรอ
รอซี
แทนหนูมากแต่แบบ
อ๋อ
คันปากแทน
ใช่จริงๆหนู plan ไว้ plan จริงๆตอนนี้เริ่ม plan plan ไว้เยอะมากๆเลยครับว่าหลังจากนี้จะมีเอ่อซิงเกิล
เออ
ปล่อยมาช่วงไหนบ้างแล้วจะมีเป็นแบบแนวไหนใครแต่ง
อืม อืม เออ
แบบนี้แบบโอ้ยอยาก spoil ครับแต่ว่ายังไม่ได้
เดี๋ยว spoil เออ
เฮียก็เนี่ยไม่กล้าพูดอะไรก็กลัวหลุดเนี่ย
เออ
แต่เพลงหนูแล้วก็
หึพี่แอมอันนี้อันนี้
อ่า
ไม่
หึ
เออ อะไรวะ
เอ่อเอ่อ
อ่ะพี่
เพลงเพราะมาก
เอ่อ
พี่จะพวกพี่จะรู้ไหม
ครับ
พูดได้แหละ เอ็ม วี
เออพูดได้แหละ
พูดได้เหรอ
พูดได้
ชัวร์นะ
เอ็ม วี ถ่ายไปแล้วครับถ่ายแล้วใช่แค่นี้เอง
อ๋อ เออ
ไม่แต่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนูยังไม่เห็นแต่เนี้ย
แต่หนูหนูยังไม่เห็นหนู
ดูมาเยอะมากรับรองว่าที่สุด
อืม
เห็นแล้วแบบขนลุกมาก
โอ้ยอยากดู
ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี หรือว่าลุกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ขนลุก
ตื่นเต้น
ขนลุกยิ่งกว่าเจอผีคณิกาย ก็ไม่ใช่
อันนี้ดู
อ่ะรอ
พอพอพอมากแล้วเอ็ม
รอนะรอนะ
วี
กรีดรอเลย
รอเลยครับต้องรอเลย
โอเค
เร็วกว่าที่คนคิดแน่นอน
อ่ะ insert ลูก insert